ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนาะวันที่สิบ สิบสาม ตุลาคมหกห้าแล้วนะครับเนาะใกล้ละโค้งสุดท้ายแล้ว สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกก็แม่นแล้วนะครับเนาะเอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง สูตรเลขล่างนะครับ เอฟ ซี สูตรเลขล่างเดินดี สองตัวมาตัวนะครับ เขามาแล้วสิบกุงวดแล้วครับ เอฟ ซี เดินดีอยู่ครับ สองตัวมาตัวหรือมาทั้งสองตัว นะครับเนาะมาเตรียมผ้าเห็ดเบิ่งจากสองสามงวดนะครับ เอฟ ซี ยอดมึงจากสองสามงวดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะบอลไลดอก เก้าสองเก้านี่ครับ สามสามสอง ล่างแปดสาม เจ็ดสองห้า หกศูนย์สี่ สองหนึ่งศูนย์ เก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สาม ล่างเจ็ดห้า เก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง หกสามหนึ่ง สี่สามสอง ล่าสุดเนาะครับเนาะสี่ สี่แปดสี่ ล่างห้าศูนย์ สองศูนย์หก สองเจ็ดแปด หนึ่งเก้าสี่ ครับ เอฟ ซี ตัวนี้ เลขหน้านะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้เลขท้าย ท้ายครั้งที่หนึ่ง นี่ท้ายครั้งที่สอง ครับ เอฟ ซี เลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองศูนย์หกนะครับเนาะสองศูนย์หก ท้ายครั้งที่สองโอ้ท้ายครั้งที่หนึ่ง สองเจ็ดแปดนะครับ สองเจ็ดแปด ท้ายครั้งที่สอง หนึ่งเก้าสี่ ครับเนาะหนึ่งเก้าสี่ พอเตรียมกันนี่นะครับสี่สามสอง หนึ่งโอสองหนึ่งศูนย์ครับ แต่เดี๋ยวมาบวกมาลบกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หลักแสน หลักร้อย ครับ หลักสิบ หลักสิบนี่สองเทือครับ เอฟ ซี เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ หลักสิบนี่สามเทือครับ หลักหน่วย เทือหนึ่ง เลขท้าย ครั้งที่สอง หลักสิบหลักหน่วย ครับ เอฟ ซี หลักสิบนี่สามเทือนะครับเด้อหลักสิบนี่สามเทือ ครับเนาะหลักหน่วยนี่เทือหนึ่ง ที่เข้าใจนะครับเนาะ ตัวนี้มันจะมีบวก บวกสามคงที่ครับ เอฟ ซี บวกสามแล้วก็ ตัวนี้จะมีบวกห้าครับ เอาบวกกันพร้อมกันเลยครับ เอฟ ซี หลักแสนสองเทือสองเก้าสิบแปดบ่ครับแปดพอเตรียมนับเอาแต่แปดเด้อครับเด้อ แปดบวก สามบวก สามเป็นหกนะครับเนาะหกบวก สองบวก ศูนย์นี่ก็บ่ต้องบวกนะครับเนาะก็มาบวกสี่ สี่บวก หนึ่งบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกนะครับ มาบวกสามคงที่นี่ครับสามบวก ครับ ยี่สิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเท่ากับจะเจ็ดนะครับเนาะ เจ็ด เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนั่นบ่ครับ เอฟ ซี สิบสองเท่ากับจะสองครับ นี่ครับ สองตัวมาตัวหรือมาทั้งสองตัวนะครับเนาะ นี่ก็เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดพอเตรียมนับเอาแต่แปดนะครับเนาะแปดบวก เจ็ดบวก ศูนย์บวกศูนย์ก็บ่ต้องบวกนะครับเนาะ ก็มาบวกเจ็ดนี่ เจ็ดบวก อันนี้บวกสามเทื่อนะครับสามนี่หลักสิบนี่สามสามเป็นเก้านะครับเนาะ เก้าบวก หนึ่งบวก สามบวก สองบวก บวกสามคงที่ครับ เอฟ ซี สามบวก ครับได้สี่สิบพอดีครับ เอฟ ซี สัตว์เอาคันว่าสี่สิบ สี่สิบเฮาก็เอาแต่ศูนย์บ่ครับ ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าครับ ครับ สูตรเลขล่างเดินดีนะครับเริ่มมา สองตัวมาตัวหรือมาทั้งสองตัวนะครับเนาะมานำกันได้ครับ เอางวดที่จะถึงนี่ครับวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ แปดบวก หกบวก อันนี้หกหลักสิบนี่สองเทือหกบวกหกเป็นสิบสองสิบสองพอเตรียมมันนับเอาแต่สองนะครับเนาะสองบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวก เจ็ดบวกกันสามเทือสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดก็ นับเอาแต่หนึ่งนะครับเนาะหนึ่งบวก แปดบวก เก้าบวก สี่บวก บวกสามคงที่เขาอย่าลืมครับสามบวก ครับได้สี่สิบเอ็ดครับ เอฟ ซี สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเท่ากับตัวหนึ่งกันบ่ครับ หนึ่ง เอา สี่สิบเอ็ดเท่ากับตัวหนึ่ง ครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกแม่นบ่ครับ งวดนี้ได้หนึ่งกับหกนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ลองมาเฮ็ดย้อนหลังมือนะครับเด้อเอาไปเทียบชนกันกับหลายๆสูตร นะครับเนาะเขามาแล้วสิบกูงวดแล้วครับ เอฟ ซี พอเที่ยงของจำมาเลยมันจะงวดแล้วสิบกูงวดแล้วล่ะ นะครับเนาะ ครับ เลขล่างนะครับได้ เอฟ ซี ล่าง ครับ คืองวดนี้เจ็ดกับสอง ก็มาเจ็ดบ่ครับนี่ นะเขาหลักสิบหลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมานำเห็นบ่ครับ ศูนย์กับห้าก็มานำกัน ออกห้าศูนย์ งวดนี้เป็นไงครับ เอฟ ซี ที่บ่มา หกหนึ่งสมบ่น้องวดนี้ <laughs> ตัวที่พ่อแต้มลงให้ เลขล่างนะครับเนาะ บ่รู้ว่ามันเข้ามานำกันจักงวดแล้ว เอฟ ซี ลองไปเฮ็ดย้อนหลังมึง เออมันมานำกันได้ครับเลข ศูนย์ก็ เป็นเลขขี้คู่แม่นบ่ครับศูนย์กับชี้ คู่เนาะศูนย์บ่มี แต้มก็ถือว่าเป็นเลขคู่ห้าก็เลขขีก วันนี้ก็คู่กับขีกกี่ครับ เอฟ ซี นี่ เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งมันเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ สูตรเลขล่างเดินดีสองตัวมาตัวหรือมาทั้งสองตัวนี่นะเคยเห็นนี่เนาะ เอฟ ซี เนาะ เอาแคปหน้าจอเบิ่งครับ เอฟ ซี ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะเออเดิด คำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวดครับ เอฟ ซี ไปนาบ่รู้จักคน นะครับเนาะ เออฉะนั้นแล้วเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอาไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกัน ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณเนาะครับเนาะก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ อยากลงให้ลงสูตร หวย ว่าจะเป็นเลขล่างเลขบนเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ทยอยลงให้ เอาไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกัน ผิดพลาดเข้ากับบ่ว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด่ นะครับเนาะผู้เขามาใหม่มาเห็นก็อยากได้สูตรเอาไปคิดไปคำนวณลองเมืองก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพ่อแต้มไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะครับเนาะถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม